สนับสนุนรายการโดย ปุ๋ยอินทรีย์ตราปุ๋ยบัวทิพย์
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายบรินครับ วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าเรามีเรียกแขกคนสำคัญเลย ก็คือผู้นำอันดับต้นๆน่าจะอยู่ในกลุ่มของผู้นำแถวหน้าของเมืองไทยเลยทีเดียว มาอยู่ในรายการมาในนามบริษัท TRM หรือปุ๋ยบัวทิพย์ขณะนี้ผมนั่งอยู่กับคุณสุภโชติครับสุวรรณเลิศ มาดูว่าหนุ่มรูปหล่อผู้นี้ความสามารถล้ำเหลือจะมียุทธวิธียุทธศาสตร์อย่างไรที่จะร่วมงานกับบัวทิพย์แล้วก็สร้างทีมงานให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศสวัสดีครับคุณสุภโชคครับ
สวัสดีครับคุณกายครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ ครับเป็นไงมายังไงฮะอยู่เขาเรียกว่าอยู่ในยุทธจักรเครือข่ายขายตรงมาก็หลายค่ายแล้ว
ครับ17 ปี
17 ปีแห่งความหลัง
ครับ แห่งความหลัง
และอยู่ดีๆทำไมมาเขาเรียกมาร่วมงานกับบัวทิพย์
ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่บ้านเนี่ยเราทำสวนยางเราเป็นเกษตรกรอยู่แล้วนะครับทางคุณพ่อเนี่ย
ครับ
ส่วนตัวผมก็เป็นคนที่เขาเรียกอะไร support เรื่องตังส่ง
ส่งเสียอยู่เรื่อย
เรื่องของนาข้าวบ้างเอ่ยยางพาราเพราะว่า
ครับ ฮะ
แถวบ้านแถวจังหวัดบึงกาฬเนี่ยเขาจะทำนาทำยางพารากันเยอะ
ครับ
ครับก็เลยเรามองว่าปุ๋ยดีๆเนี่ยในประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยผมรู้จักบัวทิพย์มานานแล้วนะแต่ยังไม่เคยได้สัมผัสกับ
ได้ยินชื่อมานานแล้ว
ได้ยินชื่อมานานแล้ว
ครับ
ก็เลยมีโอกาสได้พาทีมงานในองค์กรเนี่ยเข้ามาเยี่ยมชมที่โรงงาน
ที่โรงงาน
นะครับที่โรงงานก็โอ้โหทุกคนเกิดความประทับใจ
ไม่เป็นโรงงานบัวทิพย์จริงหรือว่าเขาจัดฉากไป
โอ้ไม่จัดฉากฮะ
ชวนพาไปโรงงานคนอื่นแล้วอ้างบอกเป็นบัวทิพย์
อ๋อไม่ครับอัน
ของจริงเลย
ของจริงเลยฮะเป็นป้ายบัวทิพย์ TRM แบบ
ป้ายถาวรหรือเอาโฟมมาตัดแปะ
อ๋อถาวรนะถาวร
มาเดี๋ยวดูแล้วเอ้ยใช่แน่
ครับคือไปดูขบวนการผลิตต่างๆครับก็เกิดความมั่นใจนะแล้วก็
ครับ ครับ
ตอนนี้ในกลุ่มของผู้ใช้เราเนี่ยที่มีพื้นฐานเดิมอยู่แล้วเนี่ยเขาก็
ครับ
มองถึงปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยว่าเป็นโรงงานที่ผลิตปุ๋ยที่ได้มาตรฐาน นะครับเราก็เลยเชื่อมั่นว่า ปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยจะนำพาเกษตรกรในเรื่องของการทำเกษตรเนี่ยได้ 100% ในเรื่องของปุ๋ย
ครับ เพราะเป็นอินทรีย์เนี่ยนะ
ใช่ครับเพราะเป็น NC เราก็เลยเชื่อมั่นคุณภาพนะครับก็เลยเกิดการ
ครับ
คุยกับองค์กรว่างั้นในฤดูกาลที่จะมาถึงเราก็คงต้องใช้ปุ๋ยบัวทิพย์
ครับ
ครับ
องค์กรเนี่ยหมายถึงว่าทีมงานนะท่านผู้ชมนะไม่ใช่องค์กรเถื่อนหรือองค์กรอะไรนะหมายถึงว่าทีมงานที่ร่วมงานกัน
ใช่ครับ ร่วมงานกัน
ได้คุยได้ปรึกษาหารือกัน
ครับ
ว่าเฮ้ยเราไปร่วมงานกับบริษัทบัวทิพย์เลยดีกว่า
ครับผม
ทุกคนก็เป็นไง
happy ฮะมาเห็นแล้วโอ้โหเปิดใจหมดเลยทุกคน
happy เขาเรียกว่าเห็นแสงสว่าง
เห็นแสงสว่างนะครับเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยจริงๆการใช้ปุ๋ยเนี่ย
เออ
ทุกยี่ห้อทุกค่ายดีหมดนะครับ แต่ว่า
ครับ
อยู่ในความจริงใจของผู้ประกอบการหรือเปล่าโรงงานผู้ผลิตเนี่ยที่จะมองเห็น
เออ ฮะ
สิ่งที่มันจะลงไปที่ดิน
ครับ
นะครับว่าทำร้ายดินหรือเปล่าอะไรแต่ TRM เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าปุ๋ยอินทรีย์ของ TRM เนี่ย
อืม
มีประสิทธิภาพจริง
ครับ
นะครับ
เขาเรียกว่าการผลิตเนี่ยคือเขาเรียกว่าเน้นเรื่องคุณภาพเป็นหลัก
ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาดินมาป่นป่นป่นแล้วก็ปั้นเป็นลูกแล้วขาย
ใช่ครับ
เออ
ก็เคยมีแถวบ้านนะฮะที่ผู้ที่ใช้ปุ๋ยบัวทิพย์แล้วเนี่ยแต่หาที่ซื้อไม่ได้ก็มี
ครับ เพราะอะไร มันอยู่ในระบบเครือข่ายไม่ได้มีวางขายตามร้านทั่วไป
เขา ใช่ครับ ใช่ถูกต้องแล้วเขาบอกว่ามีคลังมีอะไรไหมอยู่ตรงไหน
อ่า
คือแถบนั้นไม่มีเลย
ไม่มี
ไม่มีแล้วบางคนเอาไปขายให้เกษตรกร
ครับ
พอถามจะซื้อก็ไม่มีอีก <laughs> ก็ไม่รู้จะหาซื้อที่ไหน
ฉะนั้นคุณสุภโชคก็เลยขันอาสา
คลันอาสาครับ
ดูแลภาคอีสานตอนไหนตอนบน
ครับตอนนี้ก็คือตัดสินใจแล้วว่า
เออ
ในเมื่อแถวบ้านหรือกลุ่มเกษตรกรที่เรารู้จักเนี่ย
ครับ
เขาหาที่ซื้อยากอ่ะ
เออ
ก็ตัดสินใจเลยเปิดเป็นคลังเลยดีกว่าครับ
เปิดเป็นคลังเลยที่ไหนนะที่ไหน
ครับคลังจังหวัดอุดรฮะ
อุดร
ครับ
อืม
ตัดสินใจเลยแล้วก็คุยกับกลุ่มทีมงานที่มาร่วมกันว่าถ้าจะเอาหรือคนแถวบ้านเนี่ยใครอยากได้ปุ๋ยบัวทิพย์ก็เชิญ
ครับ ที่อุดรเลย
ที่อุดรเลย
จังหวัดใกล้เคียงก็ได้หมดนะแถบนั้นน่ะ
จังหวัดใกล้เคียงได้หมดครับ
อ่า
ครับ
ก็คือเรียกว่ามั่นใจเต็มร้อยแหละงานนี้
มั่นใจเต็มร้อย
ครับ
แล้วก็มีพี่น้องชาวลาวด้วยนะครับ ในฐานะที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงอาเซียน
ครับ ติดกันแหละ
ติดกันนะครับก็อยากจะฝากพี่น้องชาวลาวนะครับ
อ่า
ทักทายเป็นภาษาได้ไหมฮะ
ได้ ได้อ่า
ก็สบายดีนะฮะ พี่น้องชาวลาวเฮา จริงๆแล้วกันข่อยกับโบแมนคนลาวแต่ว่าอยู่ในแถบนะครับ อุดรบึงกาฬเนี่ยเฮาก็สามารถ เว้าภาษาลาวได้แล้วก็สามารถที่จะไปดูแล take care พี่น้องชาวเกษตรกรชาวลาวได้ ถ้ามีอย่างให้เฮารับใช้ก็ยินดี
ครับแล้วปุ๋ยบัวทิพย์เนี่ยมันเอาไปใช้ในฝั่งลาวได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ไม่ข้อแม้อะไรต่างๆพวกนี้มีไหม
มีในเรื่องของเงื่อนไขการนำเข้านะครับแต่เราก็พยายามประสานกับนักธุรกิจทางฝั่งโน้น
เออเออเออ ทางฝั่งลาว
ทางฝั่งลาวว่าการที่เราจะนำเข้าเราก็ต้องนำเข้าอย่างถูกต้องนะครับไม่ให้มีเขาเรียกข้อคอรหาว่า
ครับ อืม ครับ เออ
ไปเป็นปุ๋ยเถื่อนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ
ครับก็กำลังทำเรื่องอยู่ตอนนี้
ครับ กำลังทำเรื่องอยู่ฮะ
ครับรออีกนิดนึง
รออีกนิดนึงครับพี่น้องชาวลาวได้เห็นแน่นอนนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยเร็วนี้ครับ
ครับ ครับ คือต่อไปหลังจากที่เรามาร่วมงานกับบัวทิพย์แล้วเนี่ยได้วางยุทธศาสตร์ที่ขับเคลื่อนยังไงฮะที่นำพาองค์กร
ตอนนี้นะฮะในยุทธศาสตร์การรวมองค์กรที่เราจะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย ความสำเร็จร่วมกันเนี่ยผมก็ได้รวมกลุ่ม ผู้นำเขาเรียกแม่ทีมเนาะแม่ทีมนะฮะมารวมกันแล้วก็พามาเยี่ยมชมโรงงานนะครับพามาเยี่ยมชมโรงงานว่า
ครับแม่ทีม เออ
โรงงานที่เรา จะเอาปุ๋ยมาทำการตลาดเนี่ยมีความมั่นใจขนาดไหนถ้าผมพูดคนเดียวกลุ่มผู้นำเหล่านี้ก็อาจจะไม่เชื่อ
เออ ครับ
ก็เลยต้องชวนนะครับเขามาให้เห็นภาพ
ให้เห็นกับตาไปเลย
ให้เห็นกับตาว่าผมไม่ได้โกหกนะ
อ่า ครับ
ว่าโรงงานมีจริงไม่ได้ถอดป้ายโฟมมานะ <laughs> เหมือนหลายๆโรง
ครับ
นะครับ
และในที่สุดทีมงานเป็นไงมาร่วมมาดูโรงงานแล้วทุกคนเป็นไง
โอ้ happy ครับเมื่อวานนี้มาหนึ่งคันรถ
เออ อ่า
บัสคันใหญ่เลยแล้วก็ 2-3 รถตู้ฮะ
ครับ ครับ
นี่ก็ยังไม่กลับกันเลยครับ
ที่มาเนี่ยต้องการจับผิดอย่างเดียวแหละว่ามันมีจริงหรือเปล่า
จับ มีจริงหรือเปล่าจับผิด
ว่าโรงงานถูกต้องไหมอะไร
ใช่ครับใช่
แล้วดูมาตรฐานเป็นไงมาตรฐาน
โอ้เขา happy มากถือว่าโรงงานผลิตทั้งสองโรงของ
เออ บัวทิพย์
บัวทิพย์นะฮะ TRM นี่คือใหญ่มาก
อ่า ครับ
ใหญ่มากมั่นใจครับ
เขาเรียกว่าดูแล้วได้มาตรฐานสากล
ได้ใช่ถูกต้องครับ
แล้วการทำงานน่ะการเขาเรียกว่าการสร้างความสำเร็จในนี่คือระบบเครือข่ายขายตรง
ครับ
อย่างคุณสุภโชคเนี่ยมียุทธวิธียังไงฮะ
ในการที่เราจะวางงานให้สู่เป้าหมายความสำเร็จเราก็มีพูดคุยกันนะครับในกลุ่มก็วางแผนงานกันแต่ละสัปดาห์นะครับลงพื้นที่แล้วทำแปลงสาธิตนะครับแล้วก็พูดคุยกับชาวบ้านหรือ
เออ ครับ อืม
ผู้ใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นๆนะครับที่เขามีแนวทางการทำงานเหมือนกับเราเราก็ลงไปพูดคุยนะครับลงไปพูดคุยแล้วก็
ครับ อืม
วางแนวทางกรอบการทำงานร่วมกันนะครับว่าทำยังไงเกษตรกรจะลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยได้
อืม ครับ
นะครับเราก็มีแนวทาง ชื่อชี้นำทาง
เออ
มีวิธีการให้
ฮะ
อย่างถูกวิธี
ครับ
นะครับอย่างถูกวิธี เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่ เข้ามาร่วมงานกับบัวทิพย์เนี่ยหรือ TRM เนี่ยก็จะเป็นเป้าหมายที่สำคัญแล้วก็เดิน เข้าไปสู่จุดมุ่งหมายที่เราตั้งใจไว้ได้นะครับ
ครับ เอ้ปกติคุณสุภโชคเนี่ยอยู่ในระบบเครือข่ายขายตรงมา10 กว่าปีเนี่ย
ครับ
ยังไม่เคยขายสินค้าประเภทนี้เลยเนี่ยใช่ไหมเคยไหม
เคยครับเคยฮะ
เคยไหมแต่ไม่ค่อยดังเท่าไหร่เลยไง
แต่ถามว่าดังไหมก็ดังนะฮะ
เออ
ก็ดังนะครับแต่ถ้าคนที่เห็นผมนั่งอยู่ตรงนี้เขาจะรู้ครับว่าผมเคยทำ
ครับ อะไรมาบ้าง
อะไรมาบ้างนะฮะแล้วก็ส่วนเรื่องปุ๋ยเนี่ย5
เออ
ปีเต็มๆปุ๋ยเม็ดเนี่ยฮะ5
ปุ๋ยเม็ดเนี่ยนะ
ปีเต็มๆเมื่อก่อนหน้าตาอาจจะไม่ได้ดูเกาหลีขนาดนี้นะ
เออ
นะครับฝ้านี่ขึ้น
คือตอนนี้รวยขึ้นตอนนี้รวยขึ้นก็เลยไปดูเกาหลีหน่อย
ครับ ครับก็คือเราด้วยใจรักครับเราไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยถ้าเรามีความตั้งใจจริงๆเนี่ยนะครับมันก็ขับเคลื่อนไปได้
เออ ฮะ อืม ครับ
นะฮะ
เพราะอย่างคุณสุโชคต้องยอมรับท่านผู้ชมนะเคยเป็นมนุษย์เงินล้านมาแล้วจากค่ายอื่นนะไม่ใช่ธรรมดานะ
ครับ
ผมอยากถามนิดนึงนะการที่จะสร้างรายได้มากขนาดนั้นเนี่ยมันมีเทคนิคยังไง
เทคนิคของผมนะครับก็คือให้ใจกับแม่ทีมกับผู้นำของเราที่เข้ามาอยู่ในองค์กร
เออ
คำว่าให้ใจเนี่ยไม่ใช่ให้ด้วยเงิน
อ่า
นะครับแต่ให้ด้วยการกระทำที่เราลงไปช่วยจริงๆแล้วก็ช่วยเขาไม่ได้หวังผลนะครับคือการที่เรามีเป้าหมายอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้พูดเอาใจเพื่อสมาชิกที่จะเข้ามาร่วมในองค์กรแต่เราทำทุกคนที่ร่วมงานเนี่ยเขาจะเห็นว่าผมทำผมไปลุยดึกดื่นขนาดไหนแม้ขนาดคนข้างเคียงเนี่ยยังรู้ว่า
ฮะ อืมอืม ครับ เออ
โอ้ป้าทำเกินไปไหม
ก็คือแฟนนั่นแหละ
ครับคือทำเกินไปไหม
ว่า คือใช้เวลาแบบให้เวลาเต็มที่
เต็มที่
เออ
รักองค์กร
อืม
คิดว่า
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
จะ เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย
ครับ
นะครับ
เขาก็เลยแบบมีความมั่นใจในตัวเรา
ใช่ครับแล้วก็ทำอย่างนี้มาต่อเนื่องด้วยฮะไม่เคย
อ่า ครับแล้วถ่ายทอดให้คนอื่นเรียนแบบแบบนี้นะเพราะเป็นเทคนิคนะแบบนี้
เรียนแบบ เป็นแถวหนึ่งแถวสองไปผู้นำซ้อนผู้นำไปครับ
เออ ครับ
ครับ
เพราะระบบเครือข่ายขายตรงท่านผู้ชมต้องเข้าใจนิดหนึ่งนะเป็นการถ่ายทอดวิทยายุทธไม่ใช่เราเก่งคนเดียวแต่เราไม่ถ่ายทอดไปเนี่ยโอกาสสร้างความสำเร็จเนี่ยมองเห็นไหม
ไม่ฮะไม่มี
ถือว่าโอ้เราเก่งมากเลยแต่คนอื่นไม่ได้สอนเขาเลยอย่างงี้
คืองานแบบนี้นะฮะผมบอกได้เลยนะครับหลายๆค่ายเนี่ยเราไม่อยากเก่งวันแมนโชว์
เออ ครับ
ถ้าเราเก่งอยู่คนเดียวยืนได้มนุษย์เงินล้านอยู่คนเดียวแต่คนที่เดินตามเราไม่มีอะไรเลย
ไม่มีจะกินเลย
ไม่มีจะกินเลยคือแย่ครับ
<laughs> ครับ
เราก็มีไม่มีเงินล้านแน่นอนแต่
เออ เออ ต้องทำให้เขามีรายได้ตามสมควร
ถ้าเขาได้เราก็ได้
นี่คืออาชีพระบบเครือข่าย
ถูกต้องครับ
ข้อดีอยู่ที่ตรงนี้
ข้อดีอยู่ตรงนี้ครับ
อ่าครับ
ถ้าเขาไม่ได้เงินล้านนะครับคุณเป็นผู้นำอย่าฝันเลยว่า
เออ คุณจะได้
คุณจะได้
เออ
แล้วเขาจะเดินตามคุณไม่มีทางครับ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมีแขกรับเชิญเพิ่มมาอีก2ท่านนะครับ เรามาดูว่าอย่างคุณสุภโชคพูดมาทั้งหมดเนี่ย จริงหรือไม่เดี๋ยวผมจะหักดิบพักครู่เดียวครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้กายไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมงดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 0863419611 0863419613
กลับเข้าสู่รายการรวยทั่วไทยกับผมกายบรินอีกครั้งครับ ก็ต้องยอมรับว่าปุ๋ยบัวทิพย์หรือบริษัท TRM ผู้คนหลั่งไหลมาร่วมงานก็เรียกว่ามืดฟ้ามัวดินเลย เมื่อสักครู่เราคุยกับคุณสุภโชค ซึ่งเป็นผู้นำระดับต้นๆของคนที่ทำอาชีพเครือข่ายขายตรงในเมืองไทยเลยทีเดียว แล้วก็เพิ่งมาเขาเรียกว่ายกทัพใหญ่มาร่วมงานกับบริษัท TRM หรือปุ๋ยบัวทิพย์ แล้วก็ขณะนี้มีคนที่เขาเรียกว่าผู้อยู่เบื้องหลังแห่งความสำเร็จของคุณสุภโชค ทั้งสองท่านนี้นะครับ ก็คือคุณบุตรสกล กัญญานีนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ คุณอุมาพรลือเรื่องนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เริ่มต้นจากคุณบุตรสกลก่อนแล้วกันนะ มารู้จักบัวทิพย์นี่นานหรือยังฮะ
รู้จักบัวทิพย์ก็
ฮะ
เกือบ5 ปีแล้วค่ะ
เกือบ5 ปีไปรู้จักได้ยังไงตอนนั้น
ค่ะ ตอนนั้นมีน้องคนหนึ่งมาชวนค่ะ
ฮะ
เข้าไปเยี่ยมโรงงานบัวทิพย์ก็เลยเข้าไปลองดูนะคะ
ลองตามเข้าไปดู
ตามไปดู
ก็ได้ไปไหนไปด้วย
ค่ะค่ะ
แล้วเป็นไงโรงงาน
ก็พอเข้าไปปุ๊บโอ้โหประทับใจมากเลยค่ะ ไม่นึกเลย
ครับ